เราเมื่อเราพูดอะไรกับประชาชนแล้วต้องทําถ้าพูดไม่ทําไม่ได้ที่ทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นหวยออนไลน์เรื่องของขอขอดกล่าวคลองไทยนมันกลยเป็นสิ่งที่พวงพัฒนาต่อไปข้างหน้าเพื่อเอาเงินเหล่านั้นมาทําการช่วยเหลือคนไทยไม่ต้องเป็นหนี้และย,ะยาวชั่วหลายชั่วโคตรอไว้ง่ายนะครับเกมการเมืองตอนนี้เบาลงเพราะมันเป็นห่วงเวลาของมันนะครับ ม็อบที่บอกว่าจะมาไล่รัฐบาลตอนนี้ราคาน้ํามันการต่อสู้ของมนหนาอำนาจมหาอำนาจตอนนี้ที่รวมกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มที่เรียกว่าซัมมิตประชาธิปไตยจะทําให้ราคาน้ํามันนั้นต่ําลงพอต่ําลงชั่วคราวสถา,านการณ์ก็จะกลับมารุนแรงหลังเทศกาลปีใหม่แล้วเสร็จ สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นประเด็นทางการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะครับประเด็นทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้โดยภาพรวมนั้นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองเป็นที่น่าจับตามองนะครับ และประเด็นที่น่าสนใจคือการเมืองมันเบาลงมันเกิดอะไรขึ้นทําไมการเมืองมันเบาลงนะครับควรจะหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ําไปเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบ,นรบระวกกะบนการสังเคราะห์กันตั้งนโยบายหลายอย่างเลยนะครับก็คืยอว่าประกาศนโยบายไว้หลายอย่างมากนะครับเช่นค่าแรงขั้นต่ำ400ถึง425บาทปริญญาตรี20,000นะฮะเงินเดือนขั้นต่ำนะฮะ ยกเว้นภาษี5ปีเด็กจบใหม่พ่อค้าอล,ลาลย์ยกเว้นภาษี2ปีลดภาษี10%บุคคลธรรมดามีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับคุณเกเอจริงๆไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับผมก็ทวงถามว่าผมทวงถามหลายครั้งว่าสิ่งที่คุณเคยสัญญาเอาไว <ừ> ้ในวันเลือกตั้งกับวันนี้ผ่านมา2ปีกว่าก็ไม่เห็นเลยแล้วประชาชนจะเชื่ออะไรได้อีกกับการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ความจริง <ừ> ประชาชนเขาไม่เชื่อแต่ตนแล้วเพราะสัญญาว่าจะอยู่ไม่นาน ตอนนี้อยู่นานมากนะฮะจะอยู่ต่อด้วยนะฮะนี่ข้าวเท่าไหร่รู้ไหมข้าวราคาข้าวเท่าไหร่แม่ตอนคุณเลือกตั้งอ่ะคุณเดจํจได้ไหมประกาศไว้เท่าไหร่ข้าวหมื่นแปดครับราคาข้าวนะฮะหมื่นแปดตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ข้าวหอมมะลิเหลือแปดพันอันบางที่นะบางที่ขายได้แปดพันแล้วก็เงินชดเชยอีกตันละสี่พันก็ควรจะเป็นอก็เป็นหมื่นหมื่นสองพันหมื่นสอง โดยประมาณนะครับแม้ว่าอันนี้แต่ว่าที่ชดเชยสี่พันชดเชยสี่พันเนี่ยตังไม่มีฮะมีหมื่นเดียวเพราะต้องใช้ประมาณแสนหนึ่งหมื่นล้านหรือแสนขาดอีกเก้าหมื่นกำลังหากันอยู่ก็อ,อันนี้คือสิ่งที่คือเวลาเนี้ยผมคิดว่าเราต้องช่วยกันพักการเมืองทุกพักถ้าหากว่าจะเสนออะไรเนี่ยขอให้รักษาคำพูดเพราะงั้นประชาชนจะผิดหวัง นะครับเพรานั้นเราเราควรจะต้องกลับไปที่คือระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องเป็นระบบที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเราเมื่อเราพูดอะไรกับประชาชนแล้วต้องทําถ้าพูดไม่ทําไม่ได้ก็อย่าเพิ่งพูดถ้าไม่แน่ใจอย่าเพิ่งพูดกระบวนการวิเคราะห์ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่สถานาจะเริ่มนิ่งจะมีการขนม็อบมาขับไล่นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานโดยเฉพาะรถ10ล้อนะครับจะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบที่จะมีการเคลื่อนไหวต่อต้านนะครับการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเลี่ยงบาลีหลังจากศาลร,ร,รัฐธรรมนูญได้มีคำพิพากษาว่าการกระทำของม็อบที่เรียกว่าคณะราษฎร63นั้นเป็นการกระทำความผิดนะครับในข้อหากบฏเป็นการต่อต้านระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข คำพูดวาจาภาษาของเขาตอนนี้ก็อ้อนวอนเขียนจดหมายขอร้องศาลขอให้มีการปล่อยตัวอยากจะกลับไปเรียนหนังสือไม่ว่าจะรุง่งหรือว่าเบนจาเบญจาศาลพิพากษาจําคุกไปแล้วนะครับยากละงานนี้จาคุกเด็ดขาดไปแล้วนะครับเพราะว่าไปละเมิดอํานาจศาลในขณะที่รุ่งก็เขียนจดหมายนะครับเพื่อที่จะขอให้มีการปล่อยตัวบอกว่าอยากจะให้เป็นไปตามข้อเรียกร้องของต่างชาติอย่างองค์กรเอกชนจัง อเ n e s ี y นะครับเพื่อปล่อยเธอนะและพักพวกนะออกจากเรือนจำอยากจะกลับไปเรียนหนังสือและข่าวนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจฮะการเคลื่อนไหวของทักษิณชิดวัตรยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ประเด็นทางการเมืองตอนนี้ทำไมมันเบาลงนะครับฝ่ายค้านก็ตเตรียมที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแบบไม่ลงมตินะครับซึ่งเขาเชื่อว่าเกมตอนนี้มันจะร้ายแรงและหนักหน่วงกว่าเดิม ม่เชิงงานสังเคราะห์หลักรัฐบาลเดินตอนนี้จับปล่อยสาวผู้บงการตอนนี้เราคงเห็นกระบวนการทางความคิดม็อบที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ปลายทางไม่หนีก็ติดคุกแกนนำไม่หนีก็ติดคุกตอนนี้เราคงเห็นแกนนำหลายคนหนีออกนอกประเทศเราคงเห็นแกนนำหลายคนนะครับติดคุกและเรากำลังจะเห็นผู้บงการหลายคน กำลังมีข่าวว่าจะหนีออกนอกประเทศและมีแนวโน้มว่าจะติดคุกนะครับสถานการณ์ตอนนี้แมวบอท่าหรือยังยังแลยฮะเขารอเวลาเขารอเวลาแต่เกมตอนนี้เขาปลุกติดหรือไม่ปลุกกระแสติดหรือไม่ปลุกไม่ติดแล้วเขาประเมินสถานการณ์ว่าในเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี64ี่ข้ามถึงปีห5ห้านั้นถึงเดือนมกราคมปีห5้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะลม้ม กลยุทธ์ทางการเมืองพยายามเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะบอกว่าปลายยกของมัน,เ,นเราจะเห็นตัวละครตัวจริงผู้บงการจะโผล่ขึ้นมาสุดท้ายโผล่ขึ้นมาจริงๆบังเอิญมันฟลุก๊กและก็เร่งปฏิกิริยาการการเมืองแต่ผมอธิบายเชิงงานสังเคราะห์ว่ายิ่งทํายิ่งประจานตัวเองยิ่งทํายิ่งเจ็บยิ่งดิน้นยิ่งเจ็บวันนี้ข้อกล่าวหาต่างๆของเขาโดนมากขึ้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 นเรื่อยๆ รวมทั้งยิงลักกระโดดมากขึ้นมากขึ้นโดนแจ้งก็หาบังถูกพิพากษาบังมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันคนใกล้ชิดของเขาก็ถูกพิพากษาถูกดำเนินคดีตามกฎหมายก็พิพากษาปึ้งปึ้งปึ้งมาเรื่อยๆเราคงเห็นตัวละครปรากฏการเหล่านี้ในเชิยงรายทางการเมืองมากขึ้นมากขึ้นส่วนคนที่อยู่ในประเทศดูหมิ่นเยียดย้ำอาฆาตมาดรไล่สถาบันพระมหากษัตริย์กําลังได้รับผลกรรมนะครับ ตอนนี้เขาบอท่าอะไรยังเขายังไม่บอท่าเขายังสู้ต่อเขาส่งลูกเ็ามาสู้ต่อนั่นหมายความว่าเกมมันจะเป็นอย่างไรเขาเตรียมที่จะอภิปรายมติรัฐบาลในช่วงเดือนมกราคมแบบไม่ลงมติมันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงไหมไม่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงมันจะทําให้รัฐบาลของบลเอกยุธ์ล,ล้มไหมไม่ลม้มนะครับบอกว่าจะมีการยุบสภาเกิดขึ้นไหมไม่เกิดการยุบสภาเกิดขึ้นนะครับโดยส่วนใหญ่สส ในสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นฝ่ายับบาลทุกคนไม่ต้องการให้มีการยุบสภาพเพราะไม่อยากให้มีการเลือกตั้งใหม่เพราะไม่ต้องการที่จะมาเสี่ยงอีกรอบว่าตัวเองจะรับเลือกตั้งหรือแพ้เลือกตั้งเกมในสภาผู้แทนราษฎรประกอบกับที่สําคัญกนะ็คือว่าการที่ปลายในครั้งนี้เนี่ยที่จะเกิดขึ้นในเดือนมนกราคมเนี่ยฝ่ายค้านประเมินโอ้มันจะร้อนแรงไม่ไม่ร้อนแรง,ลลงแล้วลเลืองหร้อเพราะอะไรฮะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยความชอบธรรมของฝ่ายค้านหรือฝ่ายต่อต้านมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงยุคปัจจุบันที่เรียกว่านิวมีเดียคนเริ่มเข้าใจว่าหนึ่งกระบวนการล้มเจ้ามีจริง 2. การเคลื่อนไหวของม็อบการเคลื่อนไหวของเยาวชนการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนต่างๆเป็นทฤษฎีทางการเมืองที่มีนักการเมืองให้การสนับสนุนเป้าหมายสูงสุดของนักการเมืองของพรรคการเมืองที่กำลังสู้กันตอนนี้ มีเป้าหมายสูงสุดในการแย่งชิงอํานาจเขาบอท่าหรือยังยังแต่สิ่งที่เห็นในระหว่างนี้ทันวาถึงเดือนมกรกมาคมผาพันที่เขาบอกว่ารัฐบาลจะลม้มนะโอกาสจะล้มมีไหมน้อยน้อยนะครับนั่นหมายความว่าอย่างไรมันเบาลงเพราะอะไรความชอบธรรมเขาน้อยลงจังหวะเวลามันไม่ได้ ประกอบกับช่วงสิ้นปียากเลยแหละต้องหลังนู่นเะนี่ยหลังวันที่15้ามกราคมนะ่การเมืองี่จะกลับมาหนักขึ้นอีกรอบแต่มาถึงขั้นถึงลมม้มรัฐบาลหนระือยังก่อนหน้านี้พยายามเล่นทุกอย่างแบ่งแยกศัตรูสามปอแตกกันคนใกล้ชิดเล่นงานธรรมนัฐธรรมนัฐต้องไปจัดการตรงนั้นธรรมนัฐจะต้องเป็นไงฮะไปไปบบมาสื่อก็เขียนกลับไปเนะเป็นเรื่องของการป่าหิไม่ใช่เรื่องจริงเห็นไหมทุกอย่างมันกลับตรปพัดดทําไมเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็มีข่าวเรือจะยุบสภาเกิดขึ้นมันไม่เกมนเป็นเกมการเมืองประชาชนถ้าสนใจการเมืองต้องเข้าใจการเมืองอย่างลึกซึ้งสิ่งที่ผมพูดมามันฟลุกฟลุกฟลุกมาเรื่อยๆเนี่ยมันมีเหตุและผลทั้งเชิงทฤษฎีทั้งภาคปฏิบัติการสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์การเมืองการปกครองมันจะมีชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงมันสลับซับซ้อนยอกย่องจนอุบาย สิ่งอันนี้คือบทเรียนสิ่งอันนี้เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นสถานก,การณ์จะเบาจะเบาช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่จะหนักจริงๆหลัง1 5ามกราคมแต่ในเชิงงานสังกรกดจะทำให้รัฐบาลล้มไหมไม่ล้มหรอกไม่ลม้มประเดี๋ยวยุธจะอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่จะมีปัญหาเรื่องของต่างชาติเข้ามามีบ้างแต่ก็ไม่ทําให้เกิดการล่มสลายเกิดการเปลี่ยนแปลงมันเป็นไปนไม่ได้นะครับถ้าเขาเมนยําในยุทธศาสตร์ แม่นยำเดินตามเป้าหมายไม่มีทางที่เหลือตอนนี้มันเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้แๆ้กน้อยเดินเกมไปข้างหน้าเรื่องของคาสิโนที่จะทําทให้ถูกต้องตามกฎหมายเรื่องของอหวยที่ทําให้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นหวยออนไลน์เรื่องของขอข้อกลากคลองไทยนี่มันเก็เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปข้างหน้าเพื่อเอาเงินเหล่านั้นมาทําการช่วยเหลือคนไทย ไม่ต้องเป็นหนี้และย,ะยาวชั่วหลายชั่วโคตรเอาไว้ง่ายนะครับเกมการเมืองตอนนี้เบาลงเพราะมันเป็นห่วงเวลาของมันนะครับม็อบที่บอกว่าจะมาไล่รัฐบาลตอนนี้ราคาน้ํามันการต่อสู้ของอำนาจมหาอำนาจตอนนี้ที่รวมกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มที่เรียกว่าซัมมิตประชาธิปไตยจะทําให้ราคาน้ํามันนั้นต่ําลงพอต่ําลงชั่วคราวสนาการก็จะกลับมารุนแรงหลังเทศกาลปีใหม่แล้วเสร็จนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ